こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ วันนี้นะครับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวนะครับจุดด่างดำนะครับผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเอองบในกระเป๋าช่วงนี้ต้อง save cost นะอาจจะไม่ได้ซื้อแบบ counter brand ได้นะครับเรามาดูเรื่องของ drugstore กันผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับเป็น drugstore ตัวที่ สอง ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับเป็นวิตามินซีนะครับเป็น pure วิตามินซีนะครับตัวนี้นะครับเขาช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องจุดด่างดำและผิวหน้ากระจ่างใสแบบตรงจุดตรงปัญหานะครับผมและรางวัลการันตีของตัวนี้นะครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีติดต่อกัน สาม ปีซ้อนนะครับแล้วก็ยังน่าเชื่อถือเพราะว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยบริษัทยานะครับอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมและเขามีประสิทธิภาพที่ทรงอานุภาพรุนแรง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนั้นคืออะไรไป
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะรีวิววันนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ซี ซี Melano วิตามินซีนะครับ ตัวนี้นะฮะ อืม ตัวนี้เป็นครีมนะครับครีมตัวนี้เป็นครีม ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับ เป็นเจล เจลครีม ส่วนตัวนี้เป็นมาสก์นะครับ เป็น tissue mask ตัวนี้ก็เป็นตัวน้ำตบอะครับ เคโชซุยวิตามินซี น้ำตบวิตามินซี แบบถุงเติม อันนี้แบบขวดของเขานะครับ อืม หมดแล้ว นี่นะครับของแบรนด์ เอ่อ Melano CC นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกัน
อ่าทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ที่วันนี้ผมจะนำมารีวิวเนี่ยเป็นตัวไหนนะครับ นั่นก็คือทริงเจ้าตัวนี้นะครับเขาชื่อว่า Melano CC นะครับวิตามินซี essence นะครับผมตัวนี้นี่ฝาเหลืองหลอดฟอยล์ทึบสีเทานะครับอ่าตัวนี้นะครับเคลมของเขามีอะไรกันบ้าง ผมบอกเลยว่าโหดโหดทั้งนั้นเลยหนึ่งนะครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดี สาม ปีซ้อนนะครับผมสองนะครับไว้ใจได้แน่นอนนะครับเพราะเขาผลิตโดยบริษัทยาอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เย้ไว้ใจได้นะครับและเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาเป็นหลอดฟอยล์ทึบทำไมทำไมต้องเป็นหลอดฟอยล์ทึบเพราะว่าเจ้าหลอดฟอยล์ทึบเนี่ยเขาจะป้องกันแสงเข้าไปทำลายไอ้เจ้าตัว pure วิตามินซีนะครับเพื่อไม่ให้มันเสื่อมประสิทธิภาพเร็วนะครับอืมผมบอกเลยว่าข้อนี้เขาใส่ใจผู้บริโภคอย่างมากนะครับผมเราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าวิตามินซีเนี่ยตัวที่เป็น liquid เนี่ยที่เป็นของเหลวเนี่ยกรดวิตามินซีเนี่ยเมื่อโดนแสงแดดหรือโดนอุณหภูมิความร้อนเนี่ยจะทำให้ตัววิตามินซีนั้นเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะครับผมและถ้าเราเอาวิตามินซีที่เสื่อมสภาพมาทาหน้าแทนที่เขาจะให้ประโยชน์เขาก็จะให้โทษกับผิวหน้าเราทันทีนะครับต้องระมัดระวังมากนะครับข้อนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับที่ดีไซน์เป็นฟอยล์ทึบออกมาเย้ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องส่วนผสมตัวชูโรงของเขานะครับว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้างไป ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมของเจ้าตัวนี้นะครับว่าเขามีส่วนผสมอะไรเด็ดๆกันบ้างเดี๋ยวให้ดู packaging อีกรอบนะครับนี่ด้านหน้านะครับจะเป็นตัว C สองตัวนะครับข้างบนเขียนเมลาโนนะครับแล้วก็ C แล้วก็มีรูปหยดอย่างนี้นะครับนี่นะครับฝาเป็นสีเหลืองนะครับเป็นหลอดฟอยล์ทึบอย่างนี้นะครับขนาดอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ฟังดูน้อยใช่ไหมเฮ้ยมันจะใช้ได้กี่อาทิตย์มันจะใช้ถึงเดือนไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อหนึ่งหลอดใช้ได้หลายเดือนมากเพราะอะไร เพราะเราคำนวณการใช้ต่อครั้งเป็นหยดนะครับเราไม่ได้เทออกมาเป็นวูบออกอย่างนั้นนะครับมันเป็นหยดนะครับและผมใช้หลอดนี้คือหลอดที่ห้าเข้ามาแล้วสองปีนะครับนี่หลอดที่ห้า สองปีแสดงว่าหลอดหนึ่งเนี่ยมากกว่า สามถึงสี่ เดือนด้วยซ้ำนะเออมันมันโอเคเลยปริมาณมัน พอดิบพอดีนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาและราคาเนี่ยน่ารักมากนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของส่วนผสมกันเถอะว่าส่วนผสมเด็ดๆที่เขาชูโรงมีอะไรกันบ้างนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ pure วิตามินซีนะครับตัวนี้คือวิตามินซีบริสุทธิ์นะครับผมช่วยอะไรช่วยเรื่องของรอยสิวช่วยลดจุดด่างดำทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะครับผมนี่คือตัวที่หนึ่ง pure วิตามินซีนะครับตัวที่สองวิตามิน E นะครับนอกจากให้ C แล้วเขายังให้ E แถมมาด้วยเนี่ย E ช่วยอะไร E นะครับให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเรามีเลือดฝาดดูสุขภาพดีนะครับเพราะเขาไปเสริมประสิทธิภาพเรื่องการหมุนเวียนโลหิตในผิวหน้าชั้นผิวหน้าของเรานะครับผม ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วยังดูเลือดฝาดมันดูสุขภาพดีกิ้งไปด้วยเลยนะครับผมถัดไปนะครับเป็นสาร whitening ตัวเด็ดของเขาเลยนะครับเขาชื่อว่า Alpinia White นะครับเป็นสาร whitening ที่เป็นตัวชูโรงของแบรนด์เขาเลยและตัวนี้นะครับเขาทั้งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความกระจ่างใสในคราวเดียวกัน นี่คือส่วนผสมเด็ดๆที่เขาภูมิใจนำเสนอในตัวนี้นะครับผม ให้ point ไปที่ตัวไหน point ไปที่ pure วิตามินซีนะครับตัวส่วนผสมแรกตัวนั้นมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นตัวเสริมฉะนั้นวิตามินซีเน้นๆจะแม่เรามาดูเรื่องของเนื้อสัมผัสของเจ้าตัวนี้นะครับและกลิ่นของเขาจะเป็นยังไงนะมาดูกันนะครับผม ฝาพลาสติกนะครับสีเหลือง อ่าดูส้มๆขึ้นมาเชียร์เดี๋ยวผมบีบให้ดูนะ มันจะเป็นหยด drop แบบนี้เลยนะผมถึงได้บอกว่ามันใช้ได้นานอ่าเห็นไหมมันเป็นหยด drop อย่างนี้นะครับเราไม่บีบเขาก็จะไม่หยดออกมานะครับนี่นะครับเห็นไหมเป็นหยดอ่ะหยดลงมาลูกเอ้ยเอออ่ะเนื้อของเขาเป็นแบบนี้นะครับเป็นน้ำใสๆเนื้อเบาไหลไหลเองเลยนะครับเห็นไหมเออเป็นใสๆนะครับ ลักษณะเนื้อเบาเป็นน้ำมีความเป็น oil oil ดูเป็น essential oil นะครับผมเป็น essence เนื้อเบาอืมกลิ่นเป็นยังไง โอ้กลิ่นส้มทั้งสวนเลยจ้ะแม่กลิ่นส้มจ๋าๆเลยครับอืมส้มๆมะนาว fresh fresh สดชื่นนะครับผม อืมวิธีการใช้ของเขานะครับในการหยดออกมาอย่างนี้นะครับใช้ได้สองแบบนะครับหนึ่งคุณมีรอยสิวคุณก็เอาหนึ่งหยดเนี่ยแปะแปะไปที่ตรงรอยสิวก็ได้ถ้าผิวหน้าคุณสม่ำเสมอกระจ่างใสดีแล้วคุณไม่ต้องการความกระจ่างใสมากคุณต้องการลดรอยสิวคุณก็แปะไปที่รอยสิวรอยด่างดำนั้นๆหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับทาวนวนวนไปรอบนั้นกับแบบที่สองก็คือทาทั่วหน้าได้เลยนะครับผมข้อควรระวังนะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับ sensitive skin เพราะว่าตัวนี้เป็นกรดสูงมากนะครับเป็น pure วิตามินซีฉะนั้นเป็นวิตามินซีบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะมีความรุนแรงฉะนั้นควรจะ test หลังหูหลังแขนก่อนนะผมเตือนแล้วนะเพราะว่ามันรุนแรงจริงผมอยากให้ทุกคนได้ใช้แหละแต่ว่าต้อง test ก่อนเพราะมันเป็นกรดรุนแรงนะครับผมแล้วก็ เจ้าตัวนี้นะคุณใช้เวลาไหนล่ะครับใช้เช้าเย็นได้เลยนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะส่วนตัวให้ใช้ก่อนนอนดีกว่าใช้ตอนเย็นอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากให้เขาไปเจอแสงขนาดหลอดเขาดีไซน์มาเขายังไม่อยากให้ไปเจอแสงเลยฉะนั้นใช้ตอนกลางคืนก่อนนอน work ที่สุดนะครับผมแล้ว step ในการใช้ของเขาก็คือคุณลงน้ำตบให้เสร็จนะแล้วคุณก็ตามด้วย essence วิตามินซีแล้วก็ตามด้วยเซรั่มและ blah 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 ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้น้ำตบก่อน essence เซรั่มแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ครีม and gel ใดๆนะครับผมตัวนี้ใช้ได้เลยแต่ผมมี trick ให้นิดนึงนะครับ trick ของผมก็คือผมจะผสมเขากับน้ำตบอย่างถ้าผมจะเริ่มทาน้ำตบเนี่ยผมจะเทน้ำตบเหยาะๆลงมือใช่ไหมผมก็จะหยดเขาไปสักสองหยดนะครับแล้วผมก็ผสมนะครับในมือนะครับ warm ให้เสร็จแล้วก็ตบลงไปอันนี้คือหนึ่งนะครับสองก็คือผมจะผสมกับพวกเซรั่มนะครับผสมกับสกินแคร์ตัวไหนของเราก็ได้ผมทำแบบนี้นะครับหรือเซรั่มแต่ก็ต้องเช็คนะว่าเซรั่มต้องเป็นตัวที่เขาไม่มีอะไรอ่ะการทำปฏิกิริยากับวิตามินซีนะครับไม่งั้นมันก็จะแบบผลิตภาพมันก็จะเสื่อมเสียไปแต่ผมใช้กับน้ำตบ work ที่สุดนะครับน้ำตบฮาโตมุกิอะครับน้ำตบลูกเดือยของเขาอะไอ้ฝาม่วงอะใช้อันนั้นแล้วครับแล้วผสมตัวนี้ลงไปนะครับ work มากแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เจ้าไฮยาลูรอนตัวนี้ฝาม่วงตัวนี้อ่านะครับเคยเห็นอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็น pure ไฮยาลูรอนนะครับผมเป็นหัวเชื้อไฮยาลูรอนคุณก็หยดลงไปอันนี้สักสองหยดอันนี้ก็สองหยดฟึบลงไปแล้ว warm แล้วก็ลงไปในขั้นตอนที่หลังจากน้ำตบนะครับอืมแล้วแต่ดีไซน์เลยครับเออเดี๋ยวตัวนี้ผมมาทำรีวิวให้ฟังผมบอกเลยว่า หัวเชื้อเข้มข้นของไฮยาลูรอนเนี้ย เด็ดมากแม่เด็ดมากแม่แค่นี้เองเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับเป็นตัวนี้อ่ะมาที่เจ้าตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับผลลัพธ์ของเขาก็คือลดจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสข้อนี้เท่านี้เลยนะครับแล้วมาพอยแค่เรื่องสองเรื่องนี้เด็ดๆเลยนะครับเพื่อให้เห็นผลที่ชัดเจนเขาไม่ได้ใส่ active ingredient อะไรที่จะมาทำให้เรื่องอื่นด้วยนะไม่ไม่ได้มาหวังผลเรื่องชุ่มชื้นสักเท่าไหร่แต่มันมีส่วนของ essential oil oil อะไรอย่างเงี้ยเป็นน้ำมันเล็กๆเนี่ยมันก็จะให้ได้ชุ่มชื้นนิดหน่อยแต่ไม่ได้เหนอะหนะมันนะครับผมอืมฉะนั้นใครสนใจนะครับสิ่งที่ผม แบบขอร้องให้ให้ test ก่อนเนี่ยก็คือมันเป็นกรดเนาะใครที่มีผิวแพ้ง่าย หรือใครที่ไม่ได้ผิวแพ้ง่าย ก็ต้อง test ตัวนี้ก่อนนะครับ หลังหูหลังแขน สามสิบ นาทีแล้วสังเกตอาการนะครับ ถ้าแพ้ก็จอดนะครับผมแล้วไปหาตัวที่ soft กว่านี้ เพราะในไลน์ของเขาที่ผมให้ดูที่ shelf เนี่ยก็มีหลาย ๆ ตัวเนาะมีครีมมีเจลนะครับมี essence มีน้ำตบนะครับก็เราก็ใช้ตัวอื่นในไลน์ของเขาก็ได้นะอืมสำหรับวันนี้นะครับจบลงแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งนะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่มา มันจะดังทิ้งแล้วมันจะแจ้งเตือนคุณนะครับผม ยังไงรบกวนด้วยนะครับ โอเนไงชิมัสวันนี้จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย さよなら。